ลาออกจากงานมาเลยนะครับทิ้งเงินเดือนประจำ เดือนละ 5-6 หมื่นเพื่อที่จะมาจับงานมัลเบอรี่โดยเฉพาะนะครับผมก็มีความคิดนะว่ามัลเบอรี่มันสามารถที่จะแปรรูปนะครับทำเป็นสินค้าออกวางขายในตลาดได้ ชื่อไพรัตน์ ทุมชะนะครับก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มปลูกหม่อนแปรรูปน้ำมัลเบอรี่บ้านสวนธัญเทพนะครับ จุดเริ่มต้นก็มาจากคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ที่ไปเข้าร่วมกับกลุ่มนายทุนบริษัทที่เขา มาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกมัลเบอรี่นะครับ แล้วก็มีการทำสัญญาซื้อขายกันนะครับว่าจะ ถ้าปลูกได้ผลผลิตแล้วจะบริษัทจะมารับซื้อผลผลิตนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับบริษัท ที่มาส่งเสริมนะครับหรือมาสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกนะครับมัลเบอรี่เขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบซื้อผลผลิตแต่อย่างใดนะครับผมก็มีความคิดนะว่า มัลเบอรี่มันสามารถที่จะ แปรรูปนะครับทำเป็นสินค้าออกวางขายในตลาดได้หรือว่าขายให้บุคคลทั่วไปได้กินได้ทานกันได้นะครับเราก็เลยมีแนวความคิดที่จะเริ่มแปรรูปนะครับแต่ก่อนที่จะมาทำงาน มาทำสวนนี่นะครับเราก็ทำงาน ที่กรุงเทพนะครับมีงานประจำที่กรุงเทพนะครับ ก็ใช้เวลาว่างนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับขับรถจากกรุงเทพมานะฮะขับรถจากกรุงเทพมาวันศุกร์ก็เลิกงานก็รีบบึ่งรถมาเลยนะฮะเพื่อที่จะมา ลองทำน้ำมันเบอรี่ก่อนนะครับในตอนแรกนะฮะ แล้วก็ทำน้ำมันเบอรี่ใส่ขวดแบบปิดฝาตลาดนัดทั่วไปนะครับขวดสี่เหลี่ยมขวดขุ่นธรรมดานะก็หอบกลับไปที่กรุงเทพ ไปแจกให้พนักงานออฟฟิศเพื่อนที่ทำงานช่วยอุดหนุนลองชิมลองทานดูก่อนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันพอใช้ได้ไหม แล้วก็มีออเดอร์จากเพื่อนๆนะครับที่กรุงเทพ นะครับมาสั่งซื้อไปบ้างนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะครับวิ่งกลับมา ทำแล้วก็เอาไปขายที่กรุงเทพเองนะครับในช่วงแรกๆทำอยู่แบบนี้นะครับเป็นเวลาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะผลผลิตในสวนเริ่มเยอะขึ้น ผลผลิตของลูกสวนของสมาชิกกลุ่มเริ่มเยอะขึ้น นะฮะ เราจึงตัดสินใจที่จะ ลาออกจากงานนะครับ ลาออกจากงานมาเลยนะครับทิ้งเงินเดือนประจำ เดือนละ 5-6 หมื่น เพื่อที่จะมาจับ งานมัลเบอรี่โดยเฉพาะมีช่วงจังหวะหนึ่งด้วยนะครับช่วงจังหวะหนึ่งที่เราสามารถตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านได้ก็คือคุณพ่อนะครับที่บ้าน นะฮะได้เสียพอดีเกิดคุณพ่อเสียชีวิต ไม่มีคนอยู่กับแม่นะฮะไม่มีคนดูแลลูกไม่มีคนดูแลบ้านดูแลสวนดูแลไร่นะฮะมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจ ลาออกจากงานประจำมาได้นะฮะแล้วก็เริ่ม มา พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับพัฒนา ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นจากขวดขาวสี่เหลี่ยมขวดขุ่นตามท้องตลาดนะฮะเราก็ มาทำเป็นขวดที่มีรูปลักษณ์ที่ดูดีหน่อยนะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์มีแบรนด์ของตัวเองนะครับ แล้วก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สร้างโรงผลิตเองนะครับให้มันมีมาตรฐาน GMP ผ่านอย.ได้นี่เราเริ่มที่จะทำมาตรฐานผลิตภัณฑ์นะครับโดยช่วงจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะดีเหมือนกันนะครับซึ่งมีทางพัฒนาชุมชนนะครับได้ไปเห็นสินค้าของเราในงานออกบูธก็ได้มีการจัดทำโครงการนะฮะเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนากลุ่มของเรานะฮะก็ เข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำในด้านการผลิตต่างๆนะครับกระบวนการการผลิตที่ถูกต้องนะครับ ที่จะไปขอมาตรฐานพอจบโครงการจากพัฒนาชุมชนให้โครงการมาเราพัฒนา จนเราได้มาตรฐานอย.ทั้ง2ตัวภายในปีนั้นแล้วก็ได้มาตรฐานโรงเรือน GMP ในปีเดียวกันด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะครับที่เรา กำลังพัฒนานะครับร่วมกับพัฒนาชุมชนนะครับจังหวัดสุโขทัยเองนะครับ ก็จะตามเทรนด์นิดนึงนะครับก็จะเป็น น้ำมันเบอรี่ผสมกระชายนะครับผสมกระชายขาวนะครับซึ่งรสชาติก็จะหอมหวานมีเปรี้ยวนะครับมีรสเปรี้ยวมีรสหวานแล้วก็มีรสของกระชายอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรา กำลังที่จะวางขายในเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะฮะซึ่งคาดว่าที่น่าจะ ได้รับความนิยมจากกลุ่มที่คนของที่รักสุขภาพนะครับในท้องตลาดมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูกระบวนการวิธีทำ น้ำมันเบอรี่ผสมกระชายนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับเพื่อสุขภาพที่เรา คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนำไป ให้กับผู้บริโภคได้ รับทานกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับขั้นตอนวิธีการทำนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะนำกระชายนะครับ กระชายขาวนะฮะที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะ มาปั่นนะครับเพื่อที่จะ สกัดเอาน้ำ กระชายนะครับเพื่อที่จะเอาไปผสมกับ ตัวน้ำมันเบอรี่เข้มข้นนะฮะที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วด้วยนะครับ หลังจากที่เราสกัดได้น้ำกระชายนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สกัดไอตัวน้ำมันเบอรี่นะฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการ ต้มฆ่าเชื้อนะครับโดยนำทั้งสองอย่างนะครับมารวมกัน
อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ
อัตราส่วนนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเบอรี่100 มิลลิลิตรนะครับ1,000 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ น้ำกระชายเข้มข้นนะครับ100 มิลลิลิตรนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มนะครับ ต้มจนน้ำเดือดได้ที่นะครับสำหรับการฆ่าเชื้ออุณหภูมิของเราที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ 95 ถึง 120 องศานะครับก็จะเป็นการต้มฆ่าเชื้อในอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะนำไปบรรจุขวดนะครับแล้วก็ปรุงแต่งรสชาติอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนที่เราปรุงแต่งรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งปริมาณ100 มิลลิลิตรนะฮะที่เราใส่ไปในสัดส่วน นี่ก็คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำผึ้งไปแล้วเราก็ต้อง มีการวัดค่าความหวาน ด้วยนะครับ เราจะมาวัดค่าความหวาน ด้วยเครื่องเทสความหวานนะครับก็หยดลงไป เราก็จะส่องดูที่ไฟนะครับส่องดูกับไฟความหวานที่ได้ตอนนี้นะครับก็คือ15 องศาบิกนะครับซึ่งรสชาติก็จะ เข้มข้นดีนะฮะเข้มข้นมากนะครับหลังจากที่เราได้รสชาติ ที่เราต้องการแล้วนะฮะเราก็จะนำ ไปบรรจุขวดเลยนะครับบรรจุขวดในขณะที่ อุณหภูมิกำลังร้อนๆนะฮะเราก็จะใช้วิธีการบรรจุร้อนนะครับ หลังจากที่เราบรรจุแล้วนะครับเราก็จะ นำขวดที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยนะครับ มานึ่งฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางการจำหน่ายของเรานะครับของสวนเรานะฮะก็จะ มีที่เพจ Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจบ้านสวนธัญเทพสุโขทัยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในทางเพจนะครับแล้วก็จะมีวางขายใน Shopee นะครับ Lazada นะครับแล้วก็เพจข้างบ้าน .com นะครับแล้วก็เป็น ในเพจของ OTOP ด้วยนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ ก็ ที่สั่งมาได้นะครับที่เบอร์ 080-700-0679 นะครับน้องมุกนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 085-250-2154 ครับชื่อพี่จี๊ดนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนนะครับโทรติดต่อมาได้นะครับ